รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
นะโมนะ นะโมนะ นะโมนะ
เดี๋ยวเสกให้หมดความรู้สึกแล้วก็คุ้มปั๊บนับ1 ถึง 3เขาจะลอยได้เลย
งั้นเสกให้หมดความรู้สึกก่อนเดี๋ยวคนเขาไม่เชื่อ เสก
เสกยัง
ลักษณะจะนานช่วยหมดความรู้สึกที
แล้วหมดเอง
ลักษณะจะนาน
หมดความรู้สึกตลอดไป
พร้อมแล้วเอาคุมไป คุมให้มิดเลยคุมให้มิด
โอ้
1 2 3
ลอยเร็วลอยเร็ว ลอยเร็ว
ค้างไว้
มีเอียงเอียงมีเอียงเอียงค้างไว้
ยังไม่ว่าทำไมสั่น
ลงไปลงไป1 2 3ลงไปมีเอียงมีเอียง
ไหนไหนดูได้ไหนดู
ไหนลองเปิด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 
โอ้โห เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย มันลอยมาได้ยังไง
วะ
เอาอีกทีดีกว่า
อีกทีเอาขึ้นลง
เอาลอยขึ้นลอยลงนะ
ได้ลอยขึ้นลอยลง
ลอยขึ้นลอยลง
1 2 3
ลอยขึ้นลอยขึ้นเฮ้ยเฮ้ยลอยขึ้น
ลอยลงลอยลง ไหนลอยขึ้นสิ เอาลอยลงลอยลง ลอยขึ้นลอยขึ้นไป ลอยลง
โอ้โหหนูไม่ชอบหรอกค่ะผู้ชายโกหกอย่างเงี้ย
นี่ผู้ชายโกหกอ้าวเมื่อลูกสาวฉันไม่ชอบก็ไปสละสิทธิ์ไปคนอื่นก็มา
ถวายบังคม
อ้าวหรือจะทำอะไร
ก็หม่อมขอแสดงเขาเรียกว่าเป็นกายกรรม
มึงแต่งเหมือนผีจีน
ของตัว อุ้ยคงนี้เหรอที่จะให้มาเลือกคู่
ใช่
ว่าจะเดินไต่บงเชือกสมัยก่อนที่อยู่สัวเถานะเอาเชือกมุมหนึ่งผูกไว้ที่ภูเขาเหลียงซัง อีกมุมหนึ่งผูกไว้ที่ปลายภูเขาทอง
เฮ้ย
เดินข้ามมาเลย ว่าเดินไต่เชือกแล้วข้ามมาเลยแต่สำหรับวันนี้สถานที่ของเราไม่เพียงพอ มันหลังคามันเตี้ยไปลื้อได้ไหมลื้อ
หลังคา
ลื้อหลังคา
ก็ไม่ต้องเอาสูงมากสิ
เอางั้นเอาระดับหัวพอ ขอผู้ช่วยสักสองคน
โอ้โหเล่นแบบกายกรรม
โอเคตึงๆครับแรงๆแข็งๆอ๋อ ฮึบ เตี้ยลงมาอีกหนึ่ง เขายังช่วย เอ๊ะจริงๆแล้วอ้วนอยากจะถีบจักรยานบนนี้เลยนะ
เอาเดินก่อนเถอะ
เอาเดินก่อนไหม เดินก่อนดีกว่า
โอเค
เดินกลับไปที่รถให้ได้ก่อนดีกว่า
บ้านเราอยู่ทางเดียวกันหรือก็ขับตามอ้วไปหน่อยสิเป็นอะไรหรือก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วไปส่งอ้วก่อน
โอ้ตามก็ห่วงเดี๋ยวก็ไปแงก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 
ตามอย่างนี้ แค่นี้แค่นี้
เอาไหน
โอเค
หัวเข่า
เอาแข็งๆนะเลือก ตึงตึงซี่ตึงซี่ รับน้ำหนัก ต่ำลงอีกเอาตาตุ่มเลยแค่ตาตุ่ม โอเค ดึงตึงตึงตึงมันสปริงตัวไม่ได้อะมันไม่ตึง
แหมสปริงตัว
เฮ้ยเอาลงไปอีกลงไปอีกแบบนี้นะตึงตึงเลยตึงตึงโอเคตึงเลย
เสียวเสียว โอ้ยเสียวไหมเสียวไหมจ้า จับตัว
น่ากลัวน่ากลัว
ขาเดียวได้ป่ะขาเดียว
โอ้เสียวเสียว
ขาเดียว
โอ้เสียว เสียว
เสียวอะไร
นี่เซเหมือนป่าต๊อกเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
เล่นอะไร
ใช่สิกูไม่ใช่ฝรั่ง
ไม่มีใครแล้วเหรอเสนา
มีอีกพะยะค่ะ
ใครอ่ะ
มีเจ้าเงาะป่าบ้าใบ้มาอยู่ที่หน้าประตูเมือง
เอามาเถอะเหลือคนเดียวแล้ว
เฮ้ยไอ้เงาะเข้ามา
เฮ้ย
นี่ เจ้าเงาะป่า
ไปดู พ่อพี่นะพี่
นี่
มันร้องอะไร
ร้องทำไมไม่ต้องร้อง
พี่รอนี่ดิ
ฮะ ไม่ร้องไม่ร้องเขาเคยเล่นลิเก
อะไร
เขาเคยเล่นลิเกที่โรงแรมฮอลิเดย์
พี่เด้ พี่เด้รัก
อ๋อเมื่อก่อนเขาอยู่บางรัก
พี่เด้พี่เด้รัก
อ๋อเขาเป็นนักเลงแต่ชอบอนุรักษ์
อะไร
เล่นลิเกอยู่สองเทพบุตรสุดที่รัก
อ๋อเล่นลิเกอยู่สอง
ไม่ได้พูดเลย
เป็นใครเป็นใคร
เป็นใครก็ถามว่าเราเป็นใคร
ป่า
อ๋อเป็นคนอยู่ในป่า
ว้า โอ้ยนี่ดีอะไรมาเนาะ
แล้วกินอะไรเป็นอาหารล่ะ
นี่
กินอะไรเป็นอาหาร
ไม่ได้
ปลากระดี อ๋อมักกะโรนี
คนนี้
ชอบเที่ยว
โอ้ย
อ๋อโกรธเขาบอกเดี้ยเดี้ย ใช่โอ้ตั้งนานเพิ่งรู้เดี้ยเดี้ย
ใช่เปล่า
กินบะหมี่
ไม่รู้เรื่องอย่างกระซิบอีก
ช
อบกินบะหมี่
โอ้ยเดี๋ยวแล้ว
มาทำไม
มาทำไม
เลือกคู่
อ๋อเลือกคู่มาเลือกคู่ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เจ้
หมดเลย
เหลือคนสุดท้ายแล้ว
อย่างนี้ก็ ลูกเราจะเลือกแล้ว
ไม่เลือกหรอกเอาก็แล้วแต่ใจมัน
พ่อขา
เขาบอกว่าอะไรนะ คนนี้ได้ไหม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เขาบอกดีไหม
ว่าไงลูกชอบไหม
ชอบเขาค่ะ
ฮะ
เขาจะร้อง เฮ้ยลำสวยด้วยลำสวย เขาบอกว่าเธอสวยจังเลย
มันก็บ้าแปลได้ทุกคำ
เขาบอกว่าอยากได้คนสวยน่ะมาเป็นคู่
แหมผู้พายผมใจยอไปเธอ
เขาบอกว่าถ้าเกิดผิดพลาดพลั้งไปอภัยด้วยนะจ๊ะ
ร้องไม่สัมผัสละ
โอ้โหจะทายแหม ไม่
อาจารย์ละ
เป็นผู้ชาย
อาจารย์เสียเวลานิดเดียว
ไม่ใช่
ผู้ที่ทาที่นี้
พ่อร้องต่อพ่อร้องต่อ พ่อต่อ
เหมือนกูดูลิเก ลงเลย ลงนิดเดียวก็
เฮ้ย
เอารับ
น่าจะทำปาก
รัวแทง
รัว
นี่
เหมือนแก้
นี่ เดี๋ยว
เฮ้ย ไปเข้าห้องเข้าห้อง
รักจริงหรือเปล่า
รักจริงค่ะ
ออกจากเมืองเลยไปอยู่ในป่าเลยอยู่ในเมืองนี้ไม่ได้
โอ้อด
โอ้โห
เดี๋ยวพอระนาดก็เพี้ยน มึงก็ทนตีอยู่ได้ นี่ตาขนาดนี้ถึงว่าทำไม
เดี๋ยว
อะไร
ทำไมอ่ะ
แต่
เสียว
ไม่เล่นแล้วชุดนี้ไม่เอาแล้ว
เนี่ยไปลิเกจบแล้ว
อ้าวปรบมือให้กับลิเกของเราเลยครับ เป็นลิเกแก้บนแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ๊ลงนะฮะที่หาลิเกมาเล่นถวายให้กับ หลวงตาไข่ได้ชม
ในฐานะที่อ้วนสองคนผัวเมียร่วมแสดงด้วยแล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนักแสดงทุกคนเรียงแถวรับรางวัลกับหลวงตาไข่เลยครับ
เฮ้ย อ๋อรับวัตถุมงคล อ๋อวันนี้มีอะไรมาหลวงตา ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
นี่ถามจริงจะดูอย่างเดียวไม่ให้อะไรเขาบ้างเลย
เดี๋ยวขึ้นไปเอาบนกุฏิ
อยู่บนกุฏิ
นะครับอ่ะลิเกก็จบไปแล้วเดี๋ยวฟังเพลงจากผมสักเพลงครับ
โอ้ดี
อะไร
วิบวับ
เดี๋ยวฟังเพลงอะไรอีกอ่ะถามคนอื่นเขาหรือยังว่าเขาอยากฟังไหม
หลวงตาครับหลวงตาผมบนเอาไว้ว่าจะร้องเพลงให้หลวงตาฟัง
อ้าวทำไมไม่ไปร้องที่อื่น
ไหนๆเขาก็เตรียมมาแล้วก็ฟังเขาสักหน่อยละกัน
เอาเลยนี่อาจารย์หมูหลวงตาให้โอกาสแล้ว
ได้เลยครับอ่ะ
วิบวับวิบวับ
นะ
เพลงอะไรเพลงอะไรจัดเลยนะ
อ่ะจัดไปเลยครับ มีอุปสรรคตลอดเพลงนี้กูมีอุปสรรคตลอด จะดีจะดีก็แบนจะดีจะดีจะได้ร้องตำรวจก็มาอะไรเนี่ย ผมไปทำอะไร กำลังจะร้องอยู่ เอาออกก่อนออกก่อนสิ
อ้าวทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ย
พูดแล้วก็เป่าไปด้วยผมจะฟังโอ๊ยผมขอโทษครับ
ไอ้นี่มาเป่าขับไล่อะไรป่ะ
ไม่ใช่
ผมขอจับกลุ่มคุณ
จับกลุ่ม
มาจับผม
ใช่
จับผมเรื่องอะไรไม่ทราบครับ
คุณละเมิดลิขสิทธิ์เพลงของคุณนุ้ยเชิญยิ้มเขาแจ้งความให้ผมมาจับคุณที่นี่
เหมือนเดินมาอำกันน่ะ
ลีลาและคอร์ดด้วยลีลาและคอร์ด
ผมไม่เคยอำใคร
นุ้ยเชิญยิ้ม
ชีวิตผมไม่จริงใจ
เข้าใจแต่ว่าทีนี้ จ่าไม่รู้จักจริงๆหรอครับที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับนุ้ยเชิญยิ้ม
คุณอย่ามาโกหกกระร่อนปิ้นป้อนหลอกลวง
จ่าครับ
ผมกับคุณนุ้ยเชิญยิ้มนี่สนิทกันมาก
ขนาดไหนครับ
ขนาดว่า buddy เลย
เป็นเพื่อนกันเลย
บัดดี้เพื่อนกันนะสีเลย
ใช่เวลาไปต่างจังหวัดในโรงแรมนี่นอนห้องเดียวกัน
เตียงเดียวกันเลย
เตียงเดียวกัน สบู่นี่ใช้ก้อนเดียวกันผมถูเสร็จนุ้ยถูต่อ ผ้าขนหนูที่ผืนเดียวกันผมเช็ดเสร็จนุ้ยเช็ดต่อ แปรงสีฟันใช้อันเดียวกัน นุ้ยแปรงเสร็จ
คุณแปรงต่อ
ผมทิ้งสิครับ
ไม่แปรงเหรอครับ
ใครจะเสี่ยงฟันหลุดทั้งปากหรอครับ
คุณตำรวจคุณมาอำผมแล้วเนี่ย คุณมาอำคุณแกล้งไม่รู้จักผมแต่คุณจ้องจะอำผม
ใช่ผมพูดถึงคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
ก็ผมนี่แหละครับ
ไม่ใช่หรอก
อันนี้คืออาจารย์หมูกันเองครับ
นั่นไง เดี๋ยวก็หาแจ้งความเท็จอีกหนึ่งกระทง3 กระทงเลยนะคุณ
3 กระทงกระทงแรกอะไรฮะ
ใบยอ
แล้วกระทงที่สอง
โหระพา
กระทงที่สาม
ประกาศขาว
โอ้โหคุณตำรวจคุณออกมาเอาไหลฮาเลยอะผมไม่เชื่อคุณแล้วว่าคุณเป็นตำรวจคุณตลก
คุณปูให้ผมทำไมผมเป็นตำรวจ
ปูอะไรผมแค่ถามว่ามีคดีอะไรบ้างกระทงอะ
มันช้อๆเลยอะ
ช้อๆเลย ช้อเลย ช้อช้อช้ออ่ะ
มันเข้ามาพอดี
นี่คุณตำรวจเป็นคนตลก
กระทงแรกผมโดนคดีอะไร กระทงแรก
คดีคุณละเมิดลิขสิทธิ์ไง
คดีที่สองอะ
ล้อเลียนแต่งกายล้อเลียนอาจารย์หนู
เฮ้ยใครก็ผมก็ใครก็ใส่กันทั้งนั้นแหละไปนั่ง
คุณเชื่ออาจารย์หมูโกนเองใช่ไหม
กันเอง
คุณเอาไฮครับ
นะโมนะ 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 นะโมนะนะโมนะ นะโมนะ นะโมนะ
คุณอย่าเสียเวลาอำผมเลย
ผมไม่ได้อำ
ผมบอกตรง
คุณเป็นคนอารมณ์ดีคุณรู้จักเขาไหมล่ะจริงๆแล้วเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ซูก้าฮากุบกิบ
อันนี้ถ้าบอกชื่อนี้รู้จักแน่
คุ้นๆแต่
ชูก้าฮากุบกิบตอนนี้โด่งดังใน TikTok
อ๋อที่เคี้ยว
ไม่เชื่อเนี่ยนี่เขานั่งดู TikTok ผมทั้งนั้นน่ะเห็นไหม ดูดิสนใจการแสดงแล้วเห็นไหม นั่งดู TikTok ผมเนี่ยเห็นป่ะ
ใช่ TikTok คุณกำลังดัง
คนละเครื่องคนละเครื่องเลยนะ
TikTok อะไรนะคุณ
ถ่ายคลิปเอาไว้
ซูก้าฮากุบกิบคลิปดังเขาแชร์กันให้สนั่นเมือง
นั่งรถตู้ไปแล้วจะมีคนขับรถตู้อีกคนหนึ่งชื่อตุ้ย ตุ้ยก็ก๊อปปี้โป่งหินเหล็กดัด ผมก็เฮ้ยพี่ตุ้ยได้ที่จอดยัง กำลังจะไปหาที่จอดปุ๊บเจอรปภปุ๊บผมก็ถามเฮ้ยน้องตรงนี้จอดได้ไหมรปภบอกเลยจอดไม่ได้จอดไม่ได้บอกเฮ้ยจอดไม่ได้ได้ไงคันอื่นทำไมจอดได้ไอ้รปภบอกเลยคันอื่นเขาไม่ได้ถาม
นั่น
ดังมาก
นั่นคุณใช่ไหม
คนดูเป็นล้าน
นั่นคุณใช่ไหม
ผม
ไปโรงพัก
ไปทำไมอีกอะ
มึงใช่ไหมที่ไปยกกลวยออกเราเอารถตู้เขาไปจอดอะ
ตำรวจคุณอย่ามาจะมากึ่งกับกักแล้วมาหลอกจับผม
หลอกจับเปล่า
มันจะดีอยู่แล้วคุณตำรวจ
ยกกลวยออกแล้วเอารถตู้เขาไปจอดคือคุณใช่ไหม
ผมถ่ายคลิปแค่นั้น
ไปโรงพักไปกับผมซะผมคือเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
ครับผม
โหยืนคุยตั้งนานที่หลังจะมาอำกันอย่างนี้นะ
ทำไม
ตกใจหมดนึกว่าเป็นตำรวจ คุณจับคุณเจ้าหน้าที่กลับมา อย่ามาอำกัน
คุณฟังดีๆนะ ผม
เอาเลย
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แม่เป็นสองอย่างเลยทีนี้ ตกลงเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นตำรวจ
คุณตำรวจ
อย่าช็อตแรงเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอีกคุณตำรวจ
ผมแข็งแรงแล้วผมวิ่งมาแล้ว3 รอบ
เขาเป็นโรคอะไรครับ
จาก30 กว่ารถเหลือ3 รอบ
เขาเป็นโรคอะไรไม่ทราบ
จับผมเรื่องอะไรเนี่ย
ข้อหานี่คุณละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
อ้าว ผมผิดด้วยเหรอ
ผิดดิไปโรงพัก
อ้าวคุณก็ไปเองดิคุณไม่รู้จักโรงพักของคุณเหรอ
รู้เดี๋ยวจะพาคุณไปด้วย
เอาพาผมไปทำไมแล้ว
คุณ
ผมไม่มีธุระที่นั่น
แต่คุณทำผิดนะ
คุณไม่มีหมายนะผมทนายความเขา
อะไรคุณ
สวัสดีครับคุณทนาย
ทนายอะไร
คุณทนายสงกรานต์สวัสดีครับ
ไม่สงกรานต์ไม่ใช่สงกรานต์
ใครฮะ
ลอยกระทง คุณทำไมข้อหาอะไร
เขากล่าวหาว่าผมเนี่ยไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาครับ
คุณผู้ส่งเดชคุณจำเขาไม่ได้จริงๆ
นี่
แม่มันนู้นอย่างนี้ผมสนิท
ฟ้องกลับครับ
ลีลาเรคคอร์ด
นี่ชื่อเจ้าของค่าย
เพลงล่าสุดนี่คู่แข่งกับ กาบหลวงพ่อรวยเลยของเขาหลวงพ่อเงิน
ใช่กาบหลวงพ่อเงิน
ของเขานุ่งยอดวิว700-800 ล้าน 70-80
ใช่แสดงว่าคุณเข้าไปดู
ผมเข้าดูตลอด
แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ผมด้วย
ถูกต้องกดว่าร้องทำไม
ฟ้องนะผมฟ้องกลับนะ
คุณอย่าไปดูถูกเขานะครับคุณมีความผิดนะ
ผมผิดอะไรครับ
คุณยศขนาดนี้คุณอยากจะย้ายไปอยู่ภาคใต้ไหม ผมเนี่ยไม่ได้คุยนะคุณ3 ปีที่ปัตตานี
โอ้ยไปเป็นทหาร
เก็บลองกองเก็บลองกอง นั่นไงยิ้มให้ผมแล้วตลกอ่ะตลกตลก
มุกนี้ผมเพิ่งเคยได้ยิน
คุณยาผมเป็นทนายเอางี้ดีกว่าถ้าคุณไม่มีหมายมาจับหรือว่ามีหลักฐานอะไรว่าเขา
มาตราอะไร
ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์จับเขา
ครับไม่จับ
เขาสามารถที่ว่าจะป้องกันตัวเองได้ถ้ามีทนายมาคุณใส่กุญแจมือเขาไม่ได้นะครับผิดนะครับมาตรา212 224 236
248 290
29ที่ไหนแล้ว โอ้ยอะไรเรียนที่ไหนมาจบมาได้ยังไงเนี่ยคุณ
คุณตำรวจผมไม่ไหวแล้วไส้จะขาดเอาผมไปลงพัก
ไปเลยไปเลย
ไป จับเลย
เดี๋ยว
ตามไปเอาโชว์แล้วใส่เชือกนะ
ให้ขึ้นมาแปล
Hello you what's up man
มึงพูดอะไร
กูทักมึงอ่ะ
กูปุ้ง
เป็นอะไรมึงเนี่ยเอาใหม่ Hello you what's up man
มันพูดอะไร
กูทักมึง
กูปุ้งมึงลึง
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
Hey you what's up man
มันพูดอะไร
ไม่กูทักมึงเนี่ย
มันเล่งพุ่นเหรอ
เพื่อนเล่นมึงเหรอฟังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่แต่ตบแรงมากเลย
พูดไม่ชัดแต่ตบชัด
ไม่เอา
อะไรนะอยู่อะไรนะ
อะไรกัน
อะไรเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรเนี่ยอะไรอ๋อเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
อ๋อ
เตะขาตั้งมาคนนี้
โอเค จริงๆมันไม่ได้ขยันปิดหรอกมันเหนื่อย เราจะรอที่ดูดิมันก็สตาร์ทรอทั้งวัน
ทักทายฮัลโหล
ฮัลโหล
พูดปากให้ตรง
No
Lip sync. Hey yo it's ramping the working time It's in maybe low let me try.
เฮ้ย ภาคกลางเขาเขารอเขา speak อีสานเหนือกลาง USA อเมริกาโอเค
โอเคเรารอเลยเรารอเลยพอเวลาแล้วปุ๊บเราก็สตาร์ทเลยปั๊บนี้เลยโอเคไหมสตาร์ทเลยปั๊บสตาร์ทไม่ใช่
สตาร์ทวิ่งสตาร์ทวิ่ง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังเดี๋ยวยังไม่ด่ายังไม่ด่ายังไม่ด่ายังไม่ ด่า เถียงกันก่อน no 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 เฮ้ยเดี๋ยวสำนักกูพัง ก่อนที่จะทำพินัยกรรมก่อนที่จะเอามรดกทั้งหมดของตระกูลฉันเนี่ยให้ลูกชายเนี่ยนะมันจะต้องแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาซะก่อน
หงยอมสละเลยค่ะ
หงเนี่ยดู
เนี่ยไม่ได้ทำงานหนักครับอันนี้เมามาครับ
ฮะ มึงสองตัวได้ยังไงกันเนี่ยไอ้ใช้ไอ้หุยกูสั่งให้พวกมึงเนี่ยนะไปดูแลลูกกูแล้วมึงพาลิงลมเข้าบ้าน
ไม่ใช่ลิงลมอันนี้คุณชายครับคุณชาย